ห้วยคอกม้านี่ครับ ออกมาพอดีครับปากทางครับเลี้ยวซ้ายจากรถก็ไป ตรงพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ขับขึ้นมานะครับห้วยคอกม้าครับไม่เคยมานะครับไม่เคยมา เห็นมีป้ายก็เลยลองเลี้ยวเข้ามานะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้นะครับปลายทางเป็นอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ มันจะไกลหรือเปล่านะครับก็ยังไม่รู้อีกนะครับ อ่ะลุยกันเลยครับเนี่ยครับเวลามีโฟวินนะครับ เวลาเข้าป่าอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยมันก็มีความมั่นใจมีก๊อก2ก๊อก3นะครับก๊อก2ก็คือ4 ไฮ นะครับ ก๊อก3ก็คือ4 โล นะครับ ก๊อก4ก็คือ diff lock กับ4 low ก๊อก5ไม่มีนะครับก๊อก5ต้องเป็น winch ครับนะต้องมี winch อย่างเงี้ยนะครับผมก็ขับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าเป็น 4x2 ผมก็จะตื่นเต้นละนะครับเพราะมาคันเดียวคนเดียวอีกต่างหาก เกียร์3ไม่ไหวอ่ะ สับ2นะฮะเกียร์1ครับโทษที อันนี้ 4x2 นะครับ โอ้ทาง ใช้ได้เลยนะเนี่ยลอดหูลอดตาผมไปได้ไงเนี่ยนะ ผมว่าผมกว้างขวางที่สุดแล้วนะ <laughs> ผมจะติดขี้โมให้มันสนุกสนุกนะ 4x2 สู้ได้นะครับ traction นะ traction เดี๋ยวเบาะปรับตั้งตรงหน่อยโอ้ยเขย่าจนปวดคอ โอเคนะครับ ต่อแตะต่อแตะนะน้ำมันก็เริ่มกระพริบแล้วนะครับปั๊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 บ อ่ะรู้สึกมันจะโหดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง กลับกล้องนะครับดูหน้าหล่อเหลาผมก่อนนะครับปรับเบาะตั้งชั้นนิดนึงนะครับ บิดมาใช้เกียร์ว่างนะครับ มาใช้ 4H นะครับ4H ยังไม่ติดนะเดี๋ยวขับไปนิดนึงคงติด ติดละติดละนะครับมาไปต่อนะครับกลับกล้องไปดูหน้าต่อดีกว่านะครับ นี่ครับทางลักษณะเป็นหิน โอ้ยไม่รู้นะเนี่ยว่ามีทางตรงนี้นะครับ ผมจำได้แล้วเมื่อก่อนเขามีไม้กั้น นี่ไม้กั้นมันผุพัง โอ้ทางมีลักษณะเนินหินสลับ ใช้ได้เลยอร่อยเลยนะครับนี่อะดรีนาลีนหลั่งเลยนะครับนี่มันอุ้ย กระตุกดับเลย เอาละรอบมันใช้เยอะไปหน่อย เปลี่ยน เป็น 4L ดีกว่านะครับ เปลี่ยนเป็น 4L ครับ โอ้โหเบลดึงจน โดนไห ปลาร้าเลยเว้ย เจ้าป่าเจ้าเขาขอผ่านทางด้วยนะครับลูกช้างมาคนเดียวนะครับ ห้วยคอกม้า เคยได้ยินไหมครับ ไม่เคยเนาะ ก็มีทางนะครับแต่ไม่มีรอยรถวิ่งเลยครับ นะแต่ก็มีทางนะครับไม่มีรอย รถวิ่งเลย สังเกตได้อะไรนะครับก็ดูจากใบไม้ที่มันรก ก็มีบ้างนะก็ยังมีเห็นอยู่หน่อยนึง นะครับทางก็ใกล้เมือง เอาไว้ท่องเที่ยวเดินป่าหรือเปล่านะครับที่สำคัญนะเนี่ยน้ำมันผมกระพริบวิบ วิบวิบวิบ ยาพ่นกันยุงก็ไม่ได้เอามาอีกวันนี้ไม่ได้คิดว่ากะจะมาเนี่ยกะเห็นไหมเนี่ยมันต้องมีชุดแบบ ยกชุดยกเซ็ตนะออกมาทดสอบรถจะต้องพกมาหนึ่งกระเป๋าเหมือนกระเป๋าหมออ่ะ นะฮะ เรือมาอย่างนี้นะครับเล่ๆดูทางกลับรถด้วยนะครับเพราะว่ารถยนต์มีเกียร์ถอยนะครับ คือถ้ามองดูแล้ว ไม่ไหวแล้วถอยดีกว่านะครับแต่จะถอยยังไงเนี่ยนะฮะ มันต้องวางแผนด้วย นะครับ ดีนะวันนี้ไม่ได้ใส่ทองคำใส่อะไรมานะทางก็เปลี่ยวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ใส่แบบ ของมีค่าอะไรมานะครับก็ เงินสดพกมาประมาณ 7-8 แสนเอง อะไรครับ มาอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันจะต้องโอ้โหเตรียมตัวนิดหน่อยนะ นี่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะประมาทมากเลยนะเนี่ยผมเนี่ย เฮ้ยทางมันใช้ได้เลยนะเนี่ย ใกล้เมืองด้วยได้ขับทางด้วย มันไปทะลุไหนวะเนี่ย ขับคนเดียวก็พูดคนเดียวนะห้วยคอกม้า นะครับ ห้วยก็แสดงว่า มันลงไปหรือเปล่า นะ น้ำมันขีดนี้มันกำลังกระพริบอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะ ขึ้นแดงวาบนะครับแดงวาบนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเราต้องไปคำนวณนะ ว่าแดงวาบใครที่ขับรถยนต์อยู่จำไว้นะครับพอมันแดงวาบปั๊บนะ คุณก็ควรที่จะ ไปเติมน้ำมันดู ว่าพอมันแดงวาบปุ๊บใช้อีกประมาณ กี่ลิตรถึงเต็มถังแล้วมาหักลบกันแล้วคุณก็ไปดูในสเปค ของเบอร์ชัวร์รถยนต์คู่มือรถยนต์ว่า คันเนี้ยถังน้ำมันมันกี่ลิตรคุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อ ประมาณกี่ลิตรเช่นบางทีหักลบมาแล้วอ๋อยังเหลือคาถังอีก10ลิตรหลังจากแดงวาบนี่ ทุกคนควรจะได้ศึกษาตรงนี้ไว้นะครับ โอ้โหทางมันแคบขึ้นแคบขึ้นเว้ย เฮ้ย ทางก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับก็โอเคนะถ้าผมก็ชินอยู่ทางอยู่แต่ว่า ผมกลัวมากตรงหลุม เนี่ยต้นไม้ใบไม้เนี่ยใบไม้ที่มันกบอยู่เนี่ยแล้วไม่มีทางรถยนต์เนี่ยนะครับเราไม่รู้เลยนะครับมันซ่อนกับดักอะไรให้เราอยู่ใต้นั้นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโอ้โหมันมีดินนิ่มอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับอย่างเงี้ยครับมันมีแอ่งละนะครับผมก็คราวนี้จะลองดิ้นสู้ก็ต้องเทคหน่อยนะครับ หาเรื่องเมื่อวะเนี่ย นะ จะรถไปคืนโชว์รูมเขาอยู่แล้วเนี่ย จริงๆผมมีคิวจะเนี่ยลงไปก็เอารถไปคืนเขาแล้วครับ นะ หาเรื่องป่ะเนี่ย เอานะถือว่าใกล้เมืองใกล้บ้านเรานะครับเดินเท้าได้ มีร่องด้วยมีร่องด้วยนะโอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ย มีร่องหน้าฝนนี่ อร่อยเหมือนกันนะตรงนี้เอาเราเฮ้ยข้างหน้าเห็นร่องแวบๆลำไรลำไรลำไรแล้วนะครับ อ่ะคล่อมมันหน่อยนะครับแล้วคล่อมมันหน่อย4 โลสู้ต่อห้วยคอกม้าครับห้วยคอกม้า ยา ทางข้างหน้า โอ้โหมีร่องอร่อยเว้ยเฮ้ย มีร่องอร่อยมีร่องอร่อยมีเนินสลับมีเนินสลับ โอเคอ๋อจิบจิบนะครับแล้วก็คล่อมมันสิ <laughs> มาคันเดียวจะไปเล่นทำไมนะครับเล่นมันนิดนึงก็ได้ คืออย่างนี้นะเล่นขาขึ้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แล้วนี้4 โลสู้ด้วย traction control นะครับ ก็สู้เข้าไปนะไม่มีปัญหาตรงที่ว่า เราก็ถอยไงเราใช้วิธีการถอย แรงโน้มถ่วงของโลกแต่ถ้าติดแขวนปีกนกแอกแล้วจะเล่นทำไมวะเนี่ยโอ้ ถ้าแขวนปีกนกแล้วมาคนโถเอ้ยบันไลเลยเสียมก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี นะครับผม โอเคนะครับโอ้มันไกลเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ นึกว่าใกล้ๆประมาณสัก ไม่กี่กิโลถึงประมาณสักกิโลอ่ะแต่นี้มันเหมือนกับไม่ทำไมมันไกลยังว่ากิโลเดียวเนี่ย นะครับ เขาไม่ได้บอก ทางด้วยนะว่าประมาณกี่กิโลถึง โอ้ทางสดๆเลย นี่สโลหนึ่งหนืดไปเอาเป็น2นะครับ อันนี้เป็น4 โลครับ4 โล4 โลเกียร์2เกียร์ temp ก็ตก88 water temp 84 ไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยครับมันจะตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะครับ เวลามาป่าแล้วเราไม่ค่อยรู้เส้นทางไม่ได้ศึกษามาก่อนเนี่ยถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น โอ้มันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะครับมันมีลักษณะของการขึ้น นะครับ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กลับกล้องดู ด้านหน้าต่อนะครับเดี๋ยวจะเห็นผมหน้าซีดมากเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ขับตาตั้งหูตั้งแล้วนะครับ ดูนะครับขอบอย่างนี้นะครับผมต้องดูให้ดีด้วยอย่าให้ซุดอย่าให้เอียง นะฮะ ทฤษฎีมีเยอะแล้วก็ ต้องภาคปฏิบัติด้วย นะครับ อย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐานภาคทฤษฎีมาก่อน ใช้ความระมัดระวัง เบาะตั้งตรง นะครับ ขับด้วยความสุขุมนุ่มนวล สายตาสแกนนะครับพื้นหลุม ภาษาเหนือหลุมก็แปลว่าขุมขุมก็โม่งประมาณนี้นะครับอีสานนี่ขุมมั้ง นะครับ มีลักษณะลงอีกแล้วนะครับ ขึ้นแล้วลงนะ แล้วมันไปโผล่ตรงไหนวะนี่ ตรงนี้ก็อยู่ เส้นระหว่างวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับระหว่างทางถ้าอยู่ในขาขึ้นเนี่ย เลยไอ้ ลาน ที่จอดรถที่ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพมาก็ขับขึ้นมาดูด้านขวาสังเกตขวามือนะครับมีคำว่าห้วยคอกม้า ราชบุรีมีห้วยคอกหมู อันนี้ที่นี่ห้วยคอกม้าครับ อย่างที่กล่าวครับผมมาคันเดียวคนเดียวนะฮะ อย่างนี้ถือว่าเสี่ยงนะครับเพราะว่าอะไรครับมันไม่มีกล้อง ช่วยดูแต่พื้นผิวผมดูแล้วนะครับแท็กหรือว่าสภาพก็โอเคอยู่นะครับถ้าแคบกว่านี้ผมเกียร์ถอยแล้วตอนนี้ตาผมก็เหล่นะถ้ากลับรถกลับตรงไหนโอ้โหมีขึ้นด้วยเว้ยเดี๋ยวกลับดู เอาแล้วเจอนะครับขึ้นนะครับมีร่องน้ำร่องทะแยงโอ้ใช้ได้เลยนะตรงนี้ แม่ไม่น่าเชื่อเดี๋ยว ยัดหนึ่งเลย นะครับง่ายสุดนะอ่ะลงร่องครับ ร่องมีลักษณะเทขวา นะครับเทขวาขึ้นไปนะครับซ้ายยังห่าง โอเคหลังเนินไม่เห็นนะหลังเนินไม่เห็นเดี๋ยวต้องเปิดกระจกชะโงกดูหน่อย เพราะว่ากลัวตก โอ้หลังเนินมีหลุมดักด้านขวาอกลงไปปักนะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเจอยุงกัด ปิดกระจกกัน ยากันยุงก็ไม่ได้เอามา เสร็จแล้วก็บิดตัวนะครับ CL เกียร์1ยังทำงานได้ดีครับประสานกับ traction control นะครับอาวุธที่มีมาให้ก็คือ traction control เส้นทางฝน ดินยังชุ่มๆนะครับบนดอยสุเทพนี่ครับยังมีตะไคร่น้ำยังมีอะไรนะครับก็เหมือนกับฝนเพิ่งตกอยู่ประมาณสักน่าจะวันที่เมื่อวานเมื่อคืนอาจจะเป็นความชื้นของน้ำค้างก็ได้ นะฮะ ความตื่นเต้นของผมก็คือปลายทางมันคืออะไร เดี๋ยวขาออกผมจะจับนะครับเลขไมล์ดูว่าระยะที่ขับประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ไปออกไหนเนี่ย ดีนะน้ำมันเตรียมมาอีกหนึ่งถัง นะครับดีเซล ไอ้พวกกิ่งไม้ที่วางอยู่บนพื้นเนี่ยต้องระวังนะครับอย่าให้มันไปแทง นะครับช่วงล่างได้ต้องประเมินว่าถ้าเราทับ มันจะไปทางไหนต่อนะครับอย่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปเอาออกแล้วนะครับมี ลักษณะ ไม้ขวางนะครับไม้ขวาง ไปเอาไม้ออกแล้วนะครับไปต่อครับ เข้าป่าลืมสวดมนต์ครับสวดซะหน่อยนะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับ กลับกล้องไปดูข้างหน้าต่อครับสโล2ครับ เดินเข้าไปด้วยความสุขุมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ4ไฮก็สามารถที่จะ ทำงานได้นะครับไปได้นะครับ4ไฮ แต่ผมเดินด้วยความสุขุมนะครับ4โลตอนนี้4โลมันก็จะกินน้ำมันหน่อย นะครับ คือพูดง่ายๆถ้ามาคันเดียวเนี่ยไม่อยากติดไม่อยากคาเนินอะไรทั้งสิ้นนะครับอยากให้มันผ่าน ลุล่วงไปด้วยดี จุดนี้สามารถที่จะดูแล้วโอ้โหกลับได้ไหมเนี่ยกลับรถยังไม่ได้นะครับอันตราย ลุยต่อครับ มีหินดักอยู่นะครับ ยัดหนึ่งหน่อย นี่ครับถ้ามี 4x4 Adventure ท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นรถของคุณเองนะครับผมแนะนำนะครับว่าคุณชอบเที่ยวแบบนี้นะครับคุณต้องมีเสียมนะครับ1อันมีด1อันขวาน1อันเลื่อยนะครับพกติดรถไว้นะครับพกติดรถไว้เพราะว่า บางครั้งนะครับคุณอาจจะต้องได้ใช้มันนะฮะ เชือกนะฮะต้องมีนะ แล้วถ้าชอบแนวทางนี้นะครับติดวินไปเลยครับติดวินไปเลยนะฮะอย่างน้อยก็ มีทางเลือกในการช่วยเหลือตัวคุณเองนะครับ โอ้นี่เป็นหินสลับมีร่องสลับล้อแขวนนิดหน่อย นะครับก็ยังไปได้ครับผมเห็น แสงสว่างบนปลายทางนิดๆไอ้หลุมด้านขวาอย่างนี้นะครับผมต้องระวังนะ ขาไปเวลาไม่รู้เส้นทางนี้มันจะตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนกันตอนนี้นะครับ เพราะอะไรครับเราไม่รู้ว่ามันอีกกี่กิโลถึงแล้วจะมีอุปสรรคอะไรรออยู่แต่พอไปถึงแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อแค่นี้เอง นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ คุณ ผู้ชมคลิปก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับผมนะครับ กลับมาที่หน้าซีดๆของผมตอนนี้นะ นี่ครับตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นนะดูนะครับนั่งคอตั้งเลยเนี่ย นะครับ ตรงนี้นี่กลับรถได้นะครับโค้งนี้กว้างกลับรถได้เราต้องประเมินไปด้วย นะฮะ โอ้ มีโค้งต่อนะครับลักษณะเทซ้าย นะครับเทซ้ายนะโอเคเอียงไม่เยอะ ไปนะครับ กิ่งไม้ พาดอยู่บนพื้นผิว โอ้เจอร่องแล้วเจอร่องแล้ว นะครับเจอหลุมเจอร่องแล้วนะครับนี่มีหลุมอยู่ซ้ายนิดหน่อยนะครับ อ่ะคล่อมได้ครับคล่อมได้ก็คล่อมนะ เจอร่องสลับดินยังชื้นๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับดินยังชื้นๆอยู่ เราต้องรู้หลุมกับระยะยางของเราให้ออกนะครับ อุปสรรคของมันอาจจะอยู่ที่ว่าเราแขวนนะเราแขวนถ้าอยู่บนดินยังพอขุดได้แขวนถ้าอยู่บนหินโอ้โห งานนี้ต้องแม่แรงครับ แม่แรงดันขึ้นผมเห็นจุดกลับรถที่จะกลับได้อีกนะครับสมมุติว่าผมนี่เปลี่ยนใจผมก็จะมา กลับตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดโอ้โหทางมันขึ้นไปอีกนะครับ โอ้มันไปไหนวะเนี่ยนะฮะไม่เคยมาจริงๆนะครับเช็คระยะตอนนี้นะครับ 19.5 โอเคอันนี้ผมระยะตั้งแต่ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ 19.5 เดี๋ยวเผื่อหักลบกัน ผมจะได้รู้เนี่ยพูดให้มันจำได้แค่นั้นระยะ 19.5 เผื่อผมต้องถอยผมต้องมาถอยที่ระยะ 19.5 ยังไม่ถึงอีกนะครับเนี่ยเอ๊ะหรือมันจะไปลงไอ้ตรง เชื่อมขุนช่างเคี่ยนโอ้ถ้าลงขนาดนี้น้ำมันไม่พอแน่ นะครับ อ่ะขับไปก่อนนะครับไหนๆก็ไหนๆละ นะ ถ้าหน้าฝนนี่ ผมกลับแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นหน้าแล้งอยู่นะครับเพราะว่า หน้าฝนผมอุปกรณ์ถ้าหน้าฝนนี่ทางอย่างนี้นะครับอุปกรณ์ผมไม่ครบวินไม่มีผมไม่มาละ นะครับมาก็เสี่ยงนะครับ อย่างน้อยต้องมีเสียมก่อนนะครับผมเคยแล้วนะ เทสได้อย่างนี้แหละยืมรถเข้ามา <laughs> ยืมรถเข้ามาไปนั่งขุดอยู่คนเดียวชั่วโมงนึงโอ้โหกับเสียมดีนะมีเสียมอันนึงนะครับทริปนี้มันไม่มีเลยไง จะมีหน่วยป่าไม้อะไรอยู่หรือเปล่านะครับทางก็ไม่ได้ว่าดูรกถึงขั้นว่า ไม่มีรถยนต์ผ่านเลยนะครับทางก็เคลียร์นะครับเหมือนกับว่ายังมีรถตรวจการน่าจะมีอ่ะจะต้องมีรถตรวจการอยู่นะครับเพราะยังมีรอยยางอยู่นะครับสดๆที่มีอยู่อาจจะมีรถของหน่วยงานราชการป่ามงป่าไม้วิ่งอยู่นะครับไม่งั้นมันไม่สะอาดเท่านี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือ มันไปถึงไหนนะครับเอาละเจอแยกแล้วนะครับ เนี่ยแยกอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังนะครับจะไปซ้ายไปขวาดีนะครับ ถ้าเลือกขวานี้ผมว่ามันน่าจะวนไปนู่นเลย เดี๋ยวผมเลือกซ้ายก่อนนี่ จำไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิปครับผมเลือกซ้ายนะครับวายนี้มีแยกนะครับ โอ้มันก็มีวิ่งตรงนั้นก็วิ่งไปได้นะ เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้ยความเป็นตะไคร่ ยังเขียวสวยงามอยู่เลยนะครับ เนี่ยทางมันดูเคลียร์อยู่นะครับเหมือนกับจะมีหน่วยป่าไม้อะไรอยู่เนี่ย นะครับทางที่มันโทษทีนะ ไม้ล้มขวางอะไรเนี่ยก็ถูกตัดเก็บอย่างดีนะครับ รุ่นนี้ไม่มี GPS นำทางให้ดูด้วยนะครับอย่างน้อยถ้าเป็นรุ่นที่มี GPS ก็เราก็จะเห็นภาพแผนที่ นะครับอันนี้ไม่มีนะไม่มี เนี่ยผมจะกลัวแอ่งอย่างนี้มากนะครับผมไม่รู้ว่าลุยต่อไปแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ สู้ได้ขนาดไหนเอาละผมจะลุยเทคแรงหน่อย โอเคครับ คือถ้ามีวินเราก็จะเหลต้นไม้นะครับอันนี้เราไม่มีวิน โอ้ตอนนี้ความดันน่าจะขึ้นแล้วผม นะครับอ๋อ ความตื่นเต้นมันก็มานะครับ เนี่ยมีรอยล้อรถนะ น่าจะเป็นรถตรวจการป่าไม้ครับ เอาละผมเจออะไรบางอย่างนะครับข้างหน้านะครับเป็นบ้านเป็นอะไรนะครับเป็นซุ้ม น่าจะสิ้นสุดในคลิปนี้ได้โอ้โหโล่งใจ ตื่นเต้นแต่เมื่อกี้แยกนู้นเดี๋ยวไว้มาสำรวจใหม่นะครับ แยกนู้นเดี๋ยวมาสำรวจใหม่ดีกว่าเดี๋ยวขออ่านป้ายหน่วยราชการนิดหนึ่งวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะบุกต่อเนาะ ห้วยคอกหมู นี่ครับ อ้าวแล้วมาต่ออีก ไม่มีป้ายหน่วยงานอะไรให้อ่านนะ พูดผิดครับไม่ใช่ห้วยคอกหมูครับห้วยคอกม้าโอ้ย นะครับเอาละผมทดสอบเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ น้ำมันก็มีจำกัดนะครับไว้ผมเดี๋ยวเอาไอ้ อีกคันหนึ่งมานะครับอย่างน้อยมี อาวุธนะครับ ในเรื่องของความพร้อม มากกว่านี้หน่อย นะวันนี้ มาไม่ถึง ก็ถอยได้ครับผม แล้วกลับรถในที่แคบเนี่ยนะครับกล้องถอยก็สำคัญนะครับ <coughs> เข้าเกียร์ผิดครับ พวกรถ6เกียร์เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องเกียร์ถอยกับเกียร์หนึ่ง ต้องฝึกให้ชินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ สรุป ปากทาง นะครับเคลียร์ไมล์เป็น000หน่อยนะครับว่าปากทางจะประมาณเท่าไหร่เนาะน้ำมันก็กระพริบกระพริบกระพริบอยู่ โอเคเคลียร์ศูนย์ ไปกันต่อครับคันนี้ขากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดภาพแล้วไปถึงหน้าปากซอยเลยนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปขากลับไม่ต้องถ่ายแล้ว สรุปขับมา 2.8 กิโลนะครับจากจุดที่บก.กลับรถนะครับ นี่ครับเส้นทางเขียนป้ายเล็กๆครับห้วยคอกม้านี่ครับ ออกมาพอดีครับปากทางครับเลี้ยวซ้ายจากรถก็ไป ตรงพระธาตุดอยสุเทพนะครับ สนับสนุนโดยมิตซูแสงชัย ผู้แทนจำหน่ายและศูนย์บริการรถยนต์ mitsubishi จังหวัดเชียงใหม่ โทร 053 447 888 053 262 555